นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ1อำเภอ1ทุนการศึกษา ODOS Summer Camp ซึ่งเป็นการเรียนซัมเมอร์ระยะสั้น 6 สัปดาห์ ออกแบบมาเพื่อให้เด็กและเยาวชนรู้จักโลกกว้างมากขึ้น และได้ประสบการณ์จากการเดินทางไปต่างประเทศ และโครงการนี้เป็นกลไกสำคัญที่จะเป็นจุดยืนการแสดงความเสมอภาคทางการศึกษา มุ่งเน้นการศึกษาระยะยาว เพื่อเพิ่มโอกาสให้เยาวชนโดยไม่ได้วัดแค่ผลการเรียน แต่อาจมีการวัดผลจากความสามารถอย่างอื่น เพื่อกระจายโอกาสไปให้เยาวชนในหลายกลุ่ม ย้ำว่ารัฐบาลมองเห็น 3 โอกาสในการให้เยาวชนเข้าร่วมโครงการนี้ ได้แก่โอกาสเข้าถึงการศึกษา โอกาสในการค้นหาแรงบันดาลใจ และโอกาสในการสร้างกำลังคนรุ่นใหม่ เพิ่มทักษะให้เข้ากับเทคโนโลยีในปัจจุบัน จึงเชิญชวนเด็กและเยาวชนที่มีคุณสมบัติครบ เข้ามาสมัครร่วมโครงการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม ถึง 16 พฤษภาคม 2568 ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันทางรัฐ
ที่แน่เลยที่รัฐบาลมองเห็นค่ะ คือ 3 โอกาสของประเทศไทยที่เมื่อเราจัดโครงการ ODOS แล้วจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยโอกาสในการเข้าถึงการศึกษานะคะ ก็ให้เยาวชนเนี่ยได้มุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆจากประเทศอื่นๆค่ะ อย่างที่สองเลยก็คือโอกาสในการค้นหาแรงบันดาลใจ อันนี้ฟังดูสวยงาม แต่ดิฉันคิดว่าข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆค่ะ ข้อที่3ค่ะคือโอกาสในการสร้างกำลังคนรุ่นใหม่ อย่างที่บอกนะคะ เรามีการลงทุนจากต่างประเทศมากมาย แน่นอนว่าเราต้องเตรียมคนสำหรับอนาคตด้วย
ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า กระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ขับเคลื่อนต้นแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ โครงการ1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ จำนวน 1,808 โรงเรียน เพื่อยกระดับและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา นอกจากนี้สพฐ.ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะด้านภาษาต่างประเทศของนักเรียนโดยสนับสนุนงบประมาณในการจ้างครูผู้สอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพิ่มเติมกว่า 1,000 อัตรา กระจายไปยังโรงเรียนคุณภาพในทุกอำเภอ ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน